นี่ค่ะ ป้าก็ห่อไปได้หลายลูกแล้วเนาะ นี่นะคะเนี่ยในต้นนี้ก็ยังเหลือตั้งหลาย แต่ป้ามาสังเกตเห็นอย่างหนึ่งคือ ป้าเคยเบิ่งใน YouTube เพิ่นบอกว่า ให้ห่อตั้งแต่ลูกมันเท่าเหรียญสิบ เนาะป้าก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะถ้าลูกใหญ่กว่านั้นเฮาห่อบ่ได้ติหรือจั่งใดจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าถึงแต่ว่าพอพอมาเห็นมื้อนี้แล้วป้าเห็นแล้วว่ามันเป็นจั่งซี้เนาะถ้าลูกประมาณนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะใหญ่แล้วนิดนึง ทีนี้มันก็บ่ถึงกับแก่ที่เฮาสิเก็บได้ อ่าป้าก็ว่าจะห่อ พอป้ามาเบิ่งพอลูกมันใหญ่ส่ำนี้เนาะ พอเฮาคิดว่าสิห่อ เฮาลองมาเด็ดไปเบิ่งเด็ดหน่วยมันไปเบิ่งเนี่ยเนี่ยเหมือนอย่างนี้นี่นี่นี่ซึ่งมันก็แก่พอทันตัดแต่ว่าสิห่อไว้ให้มันผิวสวยจั่งสิคิดว่าให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน มันบ่ได้ค่ะ เนี่ย นี่ ถ้าออกจั่งซี้แล้วแล้วป้าลองเด็ดหน่อยมันไป ไปแกะเบิ่ง หนอนเข้าแล้วนะคะนี่ประมาณนี้ แต่ป้าก็บ่ฮู้จะจั่งใดเพราะป้าห่อบ่ทันแล้ว ทีนี้ป้าก็เลยคิดว่า ไอ้ลูกไหนที่มันใหญ่ๆแล้วจั่งซี้ป้าจะลองแค่เอาถุงพลาสติกผูกไว้เฉยๆแบบนี้ บ่ห่อกระดาษนะคะ ผูกไว้เบิ่งก่อนว่ากับบางบางลูกน่ะก็มีที่ป้าห่อกระดาษไว้ อย่างลูกนี้ ก็ใหญ่นะคะ ก็ป้าจะจะเบิ่งว่า จะเบิ่งว่าเออพอมันใหญ่ขึ้นมาแล้วเราเด็ด มันจะมีหนอนอยู่ข้างในเน่าเหมือนบ่เหมือนที่ ซึ่งป้าคิดว่ามันยังบ่แก่ป้าเด็ดแต่ลูกมันใหญ่อ่ะ พอออกสีจั่งซี้เด็ดปุ๊บก็ป้าไปแกะเบิ่ง หนอนละค่ะหนอนแทะข้างในแล้ว ป้าก็เลยถึงบางอ้อว่าอ๋อเป็นหยังเขาจั่งค่อยให้เราห่อตั้งแต่ลูกเล็กๆแบบนี้เนาะ ที่หนอนมันยังบ่ทันเข้า เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวป้าห่อจบแล้วป้าจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้